เต้นมาถ่ายคลิปให้ย่าด้วยเร็วๆ สวัสดีจ้า กลับ ถือดีๆ กลับ กล้อง ทำไมไม่มานั่งข้างหน้าเนี่ยน้องปูน
พี่ลงนั่งข้างหลัง
ดูมาทางนี้ ถือดีๆเจน มองเนี่ยถ่ายทอดสดอยู่นะ อืม ยัง กินแล้วกินแล้ว
ไหนอะน้อง
นู่นนะ
ไม่ใช่น้องบอมาไม่สองใจนั้น
อ่ะ
ตอนที่มันกัดหนู
เคยกัดหรือ
ใช่
ไม่มีไม่เคย
มันไปเลยนะมันด่าหนู
อ่ะต้มจ้าต้ม ทำไมทำอะไรกันนะ
มีลูกอ่อน
ทำอะไรกันนะ
เขามีลูกอ่อนใหม่แล้ว
เออสวัสดีครับ
เขาอายุห้าสิบแล้วนะมีลูก
น้องปีม
น้องปี
เอาตั้งชื่อให้
<laughs> น้องป
น้อง
แม่
ีม
แป้งเข้าเต็มปากหลานเลย
<laughs>
ตาไม่ค่อยดีแล้วแม่มึงอะขนาดใส่แว่นตานั่นน่ะ
ไม่ ไม่กินแป้ง น้องหายใจเสื้อคน
วุดหลับ
ไม่กินก่อนโอ้มันไม่ได้นอน
อย่าให้เข้าจมูกกันแล้วกัน
ร้องป่ะป่า
ร้องมันร้องตอนที่แบบนั่น
ขันเมื่อกี้ไม่รู้หรอกไป
อาเต้น
เข้าปากเพราะว่านะเข้าจมูกแป้ง
เดี๋ยวแป้งเข้าปากลูกเขาซะแล้ว
อ่ะถ่าย ไม่ต้องไปใกล้น้องนะพวกเองอ่ะ
อืม
เป็นไรใกล้ไม่ได้ล่ะ
เดี๋ยวกลับเลยนะว่าไง
อืม
ทำไมให้ไกลจะได้กลับ
กิโลเนี่ย
สองโลแปด
เด็กๆสองโลแปดโหดูดจุ๊บจุ๊บ
สี่ แต่เช้าช่างเลยค่ะช่าง
อ้าวไม่ได้ดูดเดี๋ยวมันลมเองไงป่า
ขึ้นสามโล ไม่กิน
ไม่กิน
ฮะ
ไม่กิน
นมมันมีหัวไหนป่ะ
ก็เหมือนไอ้การเนี่ย
อ้าว
นมมีหัวที่ไหนเนี่ยของไอ้ป้าไอ้ป้าก็ไม่กินนม
เออ
ไอ้ปูนก็ไม่กินนมแม่
ไม่มีหัว
ต้องให้ดูดบ่อยๆเขาดิ
มัน
อืมยัดแล้วก็ร้องยัดแล้วก็ร้อง
ถ้ามันไม่กินนะทำไงมันก็ไม่กิน
ไม่ก็ไม่กินไอ้ปลานี่ก็ไม่กิน
ก็เลยต้องโทรหาแป้งให้
โอ้ยกินนมเก่งนะวะ
โอ้โหเหนียวต้องโต
อ๋อไอ้ไฟก็ไม่ได้กินเลยไงเนี่ย
โอ้
เลย
นะ
ไอ้ปลา
อืม
ไอ้ปลาไม่เคยกินเลยนมมันไม่มีหัวนมไอ้ปลาไม่มีหัวนม
อ่า เออ หัวนมบอด
ดูน่ะดูดูด
ใช่ไอ้ไปกูรักมาแล้วนี่ใครจะรักเนี่ย
เขาเรียกหัวนมบอด
ดูดูดนั่นอย่างก็เด็กโตเลยอะ
อันนี้แหละ
แล้วใครรักล่ะเนี่ย
เขาไม่รักเลยไปอ่ะ
ไอ้ป๋าปล่อยให้อดอยากให้ดูดูดนะ
ลืมตา
อืม
ก็อยู่โรง
ลืมตา
จมูกแข็งจังเลย
พยาบาลแอบ
ฮะ
ว่ะ
อยู่โรงพยาบาลแอบ
ยายยังไม่ได้ซื้ออะไรให้เลย
เหรอ
กินเก่งนะ
เพราะว่าเขาไม่ให้กินนมกระป๋อง
อืม
ไม่ให้กินละ
พอลูกร้องปั๊บ
ก็ต้องให้มึงกินนมมึงอยู่แล้ว
ก็ไปหานั่งหามุมแอบมุดก็ดูต้นทาง
เอาเอาเองจะซื้อที่ปั๊มมาปั๊มให้ลูกกินสักหน่อยเนาะ
เออ
มันปั๊มไม่ออก
ให้กินนมไหม
อ่ะยายให้
แล้วมันน่า มันน่าน้ำนมเยอะนะเนี่ย
เดี๋ยวตาก็ให้ทีหลัง
ขอบคุณครับ
<laughs> ดูลืมตา
จ้า
โอ้โหนั่ง
หานมมันน่าเยอะนะนมมันนะ
นมเยอะป้าเปม
นมเยอะแต่ไม่มีหัวนม
ป้าเปมใช่ไหมวันนั้นหนูอยู่โรงพยาบาลนะหนูเปลี่ยน
อ้าวนี่ ถ้ายายถูกหวยอีกนะ
เสื้อสี่ห้าตัวแบบว่าย้อยเต็มเลยนะ
ถ้ายายถูกหวยอีกนะ เดี๋ยวยายจะให้เยอะกว่านี
หนูก็นั่งปั๊มนั่ง้บีบ ได้แก้วนึงก็มาให้
อืม
ได้แล้วก็ไข่
กิน
ปั๊มไม่ออก
เออ
เนี่ยเนี่ย
เหรอ
ปั๊มไม่ออก
ซื้อเสื้อผ้าผู้หญิง
ตุ๊ดตะเล็กเลยอะ
อ่ะแล้วทำไมไม่ใส่ซื้อให้อ่ะ
ยัง
ว้ายกระโดดว้ายกระโดด
อืม งั้น
ว้าย
กระโดดหนูนี่
ต้องมันบีบ มันบีบใส่แก้วใส่ขวดให้
ว้าย
ให้
ลูกดูด
นั่นแน่ก็ว่าเดี๋ยวกลับมา
ลูกกินมั่ง
ว้า
จะเอาพยายามบีบ
ยพากระโดดมั่งสิ
ซื้อไอ้นั่นน่ะอะไรอย่างที่เขา
ที่ปั๊มอ่ะ
อะไรที่นั่นหัวนมอ่ะ
ซื้อมาแล้วที่ปั๊มอ่ะ
ตัวน้อยเนาะ
ให้แป้งซื้อไปให้ทุกอย่างเลยที่โรง
ชี้ไปหน่อยเพื่อน
ฮะ
พยาบาลนะ
ฮะ
ขาหน่อย
ที่ปั๊มมั่งอะไรมั่ง
จับไข่ก่อน
สบายแล้วพ้นตัวไอ้ฝึกยังไม่ออกก็
อาบ
อาบแป้งเลยได้เพื่อน
อาบแปะ
ทีนี่ก็ท้องน่ากลัวเหลือเกินเลยเนี่ย
ไข่ไข่
ยาย
ท้อง
ลูก
จันนะ
แหลม
ท้องมา
ยายจันนะถูกชะโลกกับเด็ก หลานผู้ชาย
เห็นลูกแม่อุ้มไม่ร้องเลย แม่มันอุ้มร้อง
ไปอุ้มน้องยัง
โอ้ลูก โอ้มาถึงนี่มาถึงเห็นแล้วไอ้ป้าเป้หนูบอกแล้ว
มีคนดูป่ะเตน
ต้องเป็นผู้ชาย
ไม่มีเลย
โอ้คำพูดหมอยังไม่
คนไปไหนหมดอะ
คำพูดหมอยังไม่แม่นเท่าหนูเลย
เนี่ย
อุ้ยแม่คนดูคนเดียวเอง
ไปบอกแม่ถ้าเป็นผู้ชายทำไงซื้อแต่เสื้อผ้าผู้หญิงมา
เป็นไรแล้วสมัยนี้ใส่กันได้
อันนั้นเขาให้มา
อันนั้นเขาให้
นู่นนะอันนั้นเขาให้
เล็กๆใส่ได้หมด
เสื้อมันมีไม่กี่ตัวเดี๋ยวเดี๋ยวว่าเดี๋ยวจะให้มุดนอนก่อนเดี๋ยวจะไปซื้อให้มัน
ไป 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 เอาเสื้อที่ยายนองให้มาเมื่อเช้านี้ที่วางตรงนั้นน่ะกระหมวกกันน่ะ หยิบมาให้เอาไว้นี่
ของหลานมันสิ
เขาซื้อให้
อ่า
อีกไม้ลูกหลานจะมันจะพอขวบแล้วซื้อยังเด็กอ่อนมาให้
เขาซื้อมาให้
เออ พี่น้องบอกมึงเอาไป
เล็กๆก็ไม่ต้องซื้อเยอะแล้วเดี๋ยวมันก็โต
อืมโตไหนเสื้อผ้าหมด
อืม
หลานยองมันโตแล้วอ่ะ
เราก็ทำน้ำแฟบกระมังน้ำเปล่ากระมังเยี่ยวแล้วก็ซักอย่างนั้นไปอย่างนั้นไม่ไหวหรอก เดี๋ยวนี้มันมีเครื่องอบแล้วเนาะมันไม่เป็นไรมาก่อนสมัยเราโอ้โห
เมื่อ
ไม่น่าจะเลี้ยงโตเนาะออกมา
เมื่อเมื่อฟ้ามั้ง
อืม
ต้องไปอบวันจะแจ๋วอะ
อืม
ยายแจ๋วน่าจะอบวันใครวะ
เนี่ยมึงว่าซื้อมาให้ลูกอีนอง นี่หลานอีนอง
อื ม
ชุดตั้งห้าร้อยเนี่ยไหนแพงจังวะ
ไม่ทานดี
แพง
อืมเนาะ
ทำนี้
ดูหมวกแม่น่ารัก
อืมน้องมันจะว่าพ่อกูที่หายมึงก็อย่าเรื่องเยอะมึงอะ
อ๋อแต่ไหนไหนดูที่มีกระดุมด้วย
ติด
แค่นี้เอง
ข้างหน้า
มีแค่นี้เลย
ใช่ มีก็ต้องว่า
อย่างนี้ก็ซื้อในห้างมั้ง
ใส่ยากเนี่ยอย่างเงี้ย
อืมแล้วก็แหวก
อืม ใส่ยากเด็กเล็ก
ใส่ยากเลยป้า
อืม
นั่น
เด็กมันเล็กจับดีไม่ดีแขนขาหลุดหมด
มันมันมันต้องมีอย่างนี้เนาะ
ใช่ ใส่ยากเนี่ย
ใส่ถอดก็ลำบากมั้งต้องให้โตกว่านี้จักหน่อยเออ
เดี๋ยวดีไม่ดีแขนหลุดอีก
โตก็ใส่ไม่ได้ อืมอย่าเลย
อืม
อย่าไปใส่เลยป้า
ใส่แต่หมวกพอแล้วไม่ได้ไป
อืม
อืม
ไหนหรอกไปในบ้าน
มันไม่ใช่หน้าหนาวหน้าหนาวก็ยังใส่ยากอยู่เนี่ย
อืม อืมลูกพอแล้วลูกพอแล้ว
แหวะแม่มเลย
บ๊าย
นี่
ตัว
บายกระดุม
ปิดปิด ปิดปิดลูกปิด
เย็บผูกแม่มก็ส่งไป
ตอนเช้าอุ้มไปตากแดดอ่อนๆนะ
มันน่าจะเป็นตอนที่ออกมาแล้วไม่ได้อยู่ด้วยกัน
ไม่ได้อยู่กับแม่มันน่ะ
มันอยู่ห้องไอซียูให้ออกซิเจนวันก็คืนไง
มันหายใจแรงไง
เอาฝาครอบนะ
อืม
หัวนมไม่มีใช่แล้ว
น้ำมาให้กินเยอะๆ
ใส่เสื้อได้แล้ว
น้ำขวดน้ำไม่มีมีขวดเดียว
ก็บอกแล้วไอ้แป้งมันซื้อไปให้แค่ขวดเดียวเนี่ย
เย็นเนี่ยไปซื้อมาเลยเนี่ยเอง
อ่า
เนี่ยเดี๋ยวเย็นเนี่ยให้เดี๋ยวให้ลูกน้อยเราจะไป
ไปซื้อ เพราะไม่ไม่งั้นนะอาจารย์ตื่นนอนมาสำลีหยอดก่อนน้ำอย่าให้ขาดเดี๋ยวตัวเหลืองเยอะ
อืม อืม ตอนเช้าอ่ะ
ใช่ อีวินไปบอกยาย
ยังไม่ได้
น้ำเนี่ย
เขาไม่ให้
ใส่เสื้อเลยหลับเลย
หมอบอกไม่ให้กินน้ำบอกไปเชื่อหมอเดี๋ยวลูกตัวเหลืองตาเหลือง
น้ำให้กินเยอะตัวจะได้ไม่เหลือง
นี่น้ำรักแกไอ้นั้นนะไม่ได้แต่ไปหามาใหม่
สำลีเราเนี่ยบีบหยดใส่ไปสองหยดสามหยดแล้วว่าใบหยดแล้วอย่าให้ขาด
ตัวเหลืองป่ะ
เหลืองที่
อืมเนี่ย
ดูก็หน้าก็รู้แล้วเนี่ย
เดี๋ยวตอนเช้าอุ้มตากแดด
ก็ไปอยู่นู่นไว้คุณคุณ
แอดอ่อนๆนะอุ้มไปนั่งตากแดดได้
อืม แดดแดดเที่ยงเที่ยงได้ป่ะ
น้ำไม่อยากให้ขาด
ไอ้ที่ตัวเหลืองมันไม่ได้นม
อืมไม่ได้กินน้ำกินนม
มันไม่ได้นม
น้ำไม่ได้น้ำนมไม่นมไม่นั่นแล้วไม่ได้กินน้ำ
อืม นมไม่ได้กินน้ำโอ้
พออยู่กับหมอหมอไม่ให้กินน้ำแต่เราไม่รักไม่กินอ่ะ
ไอ้ข้าวหอมนะเขาต้องหกเดือนเขาก็ไม่ยอมให้กิน
ไปเชื่อหมอ
เชื่อหมอไม่ได้
ไม่เชื่อแล้ว
อดนมเนี่ยไม่เหลืองถ้าอดน้ำเหลืองเด็กอ่ะ
อืม
พอมาปั๊บหนูก็วุดแอบนั่ง
ไอ้
ใช่
แอบกัน
ลุงมาป่ะ
ฮะ
ลุงมา
ถึงแล้วมั้ง
อืม
แต่หนูมายังไม่มาอยู่ชัยบาดาลถึงชัยบาดาลหนูก็เลยมาก่อนแต่คงถึงแล้วล่ะหนูมาตั้งนานแล้วหนูแวะบ้านยายไหล
อืมควักควักไปอาบน้ำก่อน
อาบแล้วไงเนี่ย
อืม
ยังไม่ได้สระหัว
อืม
นู่นสระเช้านู่น
เช้าเช้าหัว
ผมดกดก
เย็นจะไปสระสระเช้าอาบน้ำเช้าสระเลย
ตื่นมาอาบเลย
ใช่ตื่นมาอาบน้ำสระผมให้ลูกเลย
สระผม
ผิวมันค้ำไว้คนเนี้ย
อืม
ไม่เหมือนในไปอ่ะ
เดี๋ยวก็ขาย
ดี
พ่อมาแล้วติดหนูมั้ง
คำตะเล็กเนี่ยเดี๋ยวโตขึ้นก็ขาว
ติดไอ้ป๋า
เดี๋ยวก็
เนี่ย
อันนี้ติดหนูมั้ง
ขาย เนี่ยน้ำย้ายขาด
ก็ให้แป้งซื้อไป
เก็บก็ตังค์นะป๋าเดี๋ยว
เองต้องมีคู่ขวดน้ำมาให้เล็กกว่านี้เราจะได้เพราะว่าขวดน้ำให้
เดี๋ยวให้ นั่นลูก
หนูไปซื้อ
เล็กกว่านี้เพราะนะ
เอาถุงมือมา
เพราะว่า
หวานเลยเลย
ใส่ไปเอาถุงมือมาใส่เลย
เดี๋ยวตะกะอุ่นเล็บนะยังยาว
เล็บยาว
อืมเดี๋ยวถ้ากายหน้าจะไม่เหลือ
เลย
ไหน
เลยสี
อืมนมแม่มันน่ามีหัวไงหานม
นั่นน่ะดิ
มันลง
เยอะจัง
ไม่มี
หัว
ในนั้นแล้วพี่ภูลองยก
อืมยาก
อยู่เนี่ยนะ ใส่ถุงมือด้วย
นั่นน่ะมันอยู่
ตะกายหน้าตะกายเอาใส่
มึงก็เอาได้ผูกแขนให้หลานมึงสิจัน
ใส่ เดี๋ยว
ให้เอื้อนขอให้ให้อาจารย์หนุ่มทำได้เข้า
เออไปน่ะ
นะให้ไอ้ไอ้ป้าให้พ่อเองไปหาอาจารย์หนุ่มเลยเดี๋ยวมืดค่ำก็เอาเอื้อนไปดิ
ที่เอื้อนนู่น เดี๋ยวมันจะไปซื้อของกันน่ะ
ไปสิ
ไปบอกพ่อเองเลยบอกว่าให้อาจารย์หนุ่มทำได้มงคลคล้องครับข้อมือผูกข้อมือให้ลูกหน่อย
ไอ้วินเนี่ยกูไปยก ไอ้อาจารย์หนุ่มอาจารย์หนุ่มอุ้ม
หลานหน่อย เดี๋ยวมันมืดค่ำลำบากแล้วก็
พ่อเลยนะน่ะอาจารย์หนุ่ม
ไอ้ป้ากลางคืนจุดธูปจุดไทยบอกเจ้าที่เจ้าทางเขาเลย
ไม่เอาออกได้แล้วเนี่ย
ยกให้ทั่วไอ้วินนะยกแม่ให้ทั่วมัน
เนี่ยเอาตะไคร้มา
โอ้มันตะกายบ้านอะไรป่าเนี่ยมีมั้งเดี๋ยวต้องถามมัน
มันดึงไม่ออกแล้วเนี่ย
ตัดดีไปเอาหนังหลานแล้ว
รอไปซะลูกเขาก็ไม่ต้อง
อืม มันยังไม่มืดค่ำเลยอาจารย์ไปทำมาให้
ทำได้ยังไม่ทันกี่โมงกันเนาะ
เขาเดินเขาเดินออกไปตรง
ยังไม่สามโมงนะ
บ่ายสามเนี่ย
ประตูเนี่ยเดี๋ยวเขา
เออไปได้ยังไม่เย็น
คืนน่ะมืดคอมัวตาให้ตาจุดธูปเลยบอกเจ้าที่เจ้าทางเขา
ทูบบอกเขา ลูกหลานมาอยู่ใหม่
อืม
อาจารย์ก็บอกได้ไม่ต้องไปป่า
ปู่ ปู่ย่าตายายเจ้าที่เจ้าทางอะไรด้วย เขาจะได้ไม่ต้องมารบมากวนกลางวัน
นี่จะไปซื้อเลย
เฮ้ย
มึงพ่อก็ยังไม่ได้ซื้อ
เจอปะล่ะ
ลาบ
หลับอีกแล้ว
อืม
อืม
หลับก็เรียกสิเนาะ
ให้วุฒิไปก็ได้ให้วุฒิให้วุฒิไป
เรียกเขาที่
ไปแป๊บเดียว
ก็ได้
บอกว่าให้อาจารย์ทำได้มงคลให้ตัวน้อยหน่อย
ไปไปเรียกพ่อป้องบอกไม่จันเรียก
ได้ผูก
เดี๋ยวมันมืด
ข้อมือให้หลานหน่อย
เดี๋ยวมืดค่ำได้นั่นหนีไปแล้ว
จำ อะไรอ่ะ
ได้หลวงพ่อธรรมจักรน่ะ
โอ้โหจะมีเชียวหรือเนี่ยเดี๋ยวนี้
ตอนนั้นมีแต่มันไม่รู้อยู่ไหน
อย่างกูเนี่ยกูผูกไอ้วินเนี่ยผาแผ่นพ่อประสัก
อืม
ผูกตีนผูกมือหมดพ่อประสักบอก ทำไมละโยมจะไม่ให้ไปไหนได้ไงผูกอย่างเงี้ย
แกปลูกหมดแล้ว
กูผูกมือตีนมือก็มันโอ้โห
มันก็ต้องปลูกอย่างนั้นเลยเด็กอะ
อืม
ตอนเล็กๆมันอ่อนชิบหายมันเจ็บบ่อยๆอ่ะแต่หนุ่มก็ยกให้นะแต่หนุ่มผาอุ้มเดินรอบวิหารเนี่ยรอบ
อืม
วิน
ยังไม่เย็นนะให้เขาทำให้สักที
คนยังไม่ตายเลยผูกหมดเลยนะจะไม่คิดไปไหนเลย พ่อประตักว่ากู ตัดออกมาเลยเอาเขาผูกใหม่
แบตจะหมดแล้วมั้งปิดแล้วเนอะ
มีเส้นหนึ่ง
ปิดไงอะ
อ่ะมานี่
มีแค่เออนั่นแหละมีแล้ว
เออนั่นน่ะ
อืม
มีเส้นหนึ่ง
ว่าแยกดิแยกดิ
อ่ะแล้วได้อะไร
แยกดิ
อันนั้นที่ตอนงานวัดหลวงพ่อขาวอะที่ทำบุญแล้วก็ถวายสังฆทาน
แยกดิ
ผูกก็มือผูกตีนให้
เอา